เราเป็นหนึ่งใน 10ผู้ทรงอิทธิพล
ว้าว
เรื่องหุ้น รู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจที่เป็นอีกเขาเรียกว่าอีกก้าวอีกบทบาทหนึ่งหนูใช่ไหมคะ
ก้อยขยับหน่อย ไม่ใช่ก้อย
อ๋อ
เธอสวยแล้ว
ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่รู้สึกว่าได้ทำให้เราได้โตขึ้นโตเกินวัย เพราะว่าในวัย 25 เนี่ย หนูไม่รู้แต่ว่าสำหรับหนูหนูมองว่าได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ได้เป็นผู้ถือหุ้น ผู้ถือหุ้นของบริษัท MJ ก็คือเป็นบริษัทที่เราอยู่อยู่แล้ว แล้วก็เราก็ คือพัฒนาบริษัทไปเรื่อยๆ ด้วยการที่แบบว่าโอเค ได้รับงานต่างๆ โอกาสต่างๆ ให้เขาเรียกว่าเพิ่มยอดกระตุ้นยอดให้กับองค์กรก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ
จากวันนั้นจนวันนี้เขาตีมูลค่าหุ้นของเรา38ล้าน เราตกใจไหมกับยอดที่มันแบบ
หนูตกใจที่มันพุ่งเร็วเร็วเร็วเกินคาดเร็วจนแบบเติมไม่ทัน <laughs> ใส่เพิ่มไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือเราก็ได้มีต้องยอมรับว่าเราก็ได้มีการแบบลองถอนออกมา แต่ไม่ได้เป็นจำนวนเยอะค่ะใช่แต่ก็หุ้นก็คือยังเยอะอยู่ยังเป็น1 ใน 10อยู่ค่ะ
ตอนแรกของเรามี2ล้านหุ้นตอนนี้เหลือกี่
1,950,000ถอนมาแค่50,000หุ้น
มาพี่ถามได้ไหมของเราทำอะไร
ใช่ โปะบ้าน
อ๋อที่บอกว่าจะผ่อนบ้านให้หมดภายในปีนี้ใช่ไหม
ค่ะ
หรือว่าโปะหมดแล้ว
คือหนูได้มีการศึกษามีการเขาเรียกมีการคุยกับทางผู้ใหญ่ขององค์กรเขาบอกว่าเนี่ยเราลองแบบลองซื้อขายดูอะไรอย่างเงี้ยเผื่อมันแบบเราจะได้รู้จังหวะว่าเอ้ยการเล่นหุ้นมันแบบเป็นยังไงด้วยตัวเองเราก็เลยโอเคงั้นลองสัก50,000ละกันอะไรอย่างเงี้ยพอเราลองปุ๊บเราก็แบบอุ้ยมันก็ได้เกินคาดเนาะเราก็เอาไปโปะบ้านค่ะแต่หุ้นก็ยังเยอะเหมือนเดิมแล้วก็มี
เออ
plan ว่าจะซื้อเพิ่มอยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวรอก่อน
แสดงว่าตั้งเป้าอีก20ไอ้15ล้านใช่ไหมจะโปะให้หมดปีนี้เลยปะ
อุ้ยไม่น่าจะปีนี้ค่ะถ้าแต่ว่าถ้ามีงานพรีเซนเตอร์เยอะๆก็อาจจะเป็นหมดในปีนี้ค่ะก็เข้าได้อยู่หลายๆตัว
เรื่องบ้าน
เราตั้งเป้าหมายไว้ เท่าไหร่อ่ะครับหมายถึงว่าอะไรถึงว่าบ้านเนี่ยตั้งใจจะปลูกให้เสร็จ
ให้เสร็จภายใน5 ปีค่ะใช่แต่ว่าตอนนี้ก็ น่าจะอีก3 ปีเพราะว่า เราเงินตรงนั้นไปโปะทบปีไปอะค่ะ
เป็นไงคนแซวว่าเราเป็นเศรษฐีดีเรารู้สึกยังไง
อืม ก็ดีนะถือว่าเป็นคำชมที่ดีรู้สึกว่าก็อยากเป็นอยู่เศรษฐีนี ก็ดีค่ะก็มีตังค์ใช้ ก็มีตังค์ใช้ก็ดีก็ดีแล้วก็ยังดีที่แบบยังมีแฟนคลับคอย support อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็แฟนคลับก็ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมค่ะแล้วก็คิดว่าพอละคร on ไปปุ๊บก็น่าจะตกแฟนคลับหลายๆคนได้อีกเพิ่มอีกเยอะเลย
อ่ะพี่ถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่เราไปโรงพัก
อ่าค่ะ
มันคือมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นลูก
คือต้องบอกว่าเป็นเหมือนเขาเรียกว่าจะบอกเป็นเกรียนคีย์บอร์ดก็ได้ค่ะก็คือ อารมณ์เหมือนแอคปั่นอะไรอย่างเงี้ยเขามาคอยแบบป่วนตลอดคือถ้าจะกุเรื่องหรือจะอะไรก็แล้วแต่เราไม่ได้สนใจแต่นี่คือไปป่วนในงานเวลาเราไปไลฟ์ก็ไปป่วนในไลฟ์ที่เราทำงานไปป่วนในไลฟ์ที่บอสกำลังแบบไลฟ์อยู่มาป่วนในไลฟ์เรารู้สึกว่า ทนไม่ไหวแล้ว แล้วก็2 ปีนี่คือยอมโดนแบบอ่ะจะด่าอะไรจะว่าอะไรจะอะไรคือยอมหมดเลย คือไม่ได้ออกมาตอบโต้อะไร แล้วก็รู้สึกว่ามันเกินพอแล้ว เพราะว่า บางคำพูดคือมันแรงมากๆ จนพี่ตำรวจยังแบบอุ้ยขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเออช่วยจัดการให้หน่อยนะคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่ารวบรวมหลักฐานทั้งหมด แล้วก็ยื่นให้กับทางตำรวจ ก็ไปสอบปากคำหมายถึงว่าสอบสวนปากคำตัวเอง แล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปที่ตำรวจไซเบอร์ให้เขาเจาะ IP ค่ะ
คือเขาเป็น anti fan เขาเป็น
จริงๆคำ พูด
anti fan ที่ตามเรามา2 ปีแบบว่าตามป่วนเราอะค่ะ
มีทั้งเพิ่งมีแล้วก็มีนานแล้ว แต่ไอที่นานแล้วเนี่ยคือมันเกิน3 เดือนไม่สามารถเอาเรื่องได้ ก็เลยเอาเรื่องเฉพาะคนที่แบบเพิ่งทำ เพิ่ง
ไม่งั้นพี่ถามแค่คำพูดที่เขามาเมนด้านลบมัน
ทำ
ที่ตำรวจบอกว่าแรงมันแรง
เกี่ยว มันเกี่ยวกับอะไรอ่ะเออมันเกี่ยวกับอะไรที่แบบว่ามาป่วนอ่ะ ที่ออกอากาศได้ลูก
ด่าพ่อด่าแม่
โอ้โห
หรือยังไงไหม
มีบอกว่าแบบออกพูดได้ไหม
อ่ะ
พ่อแม่เลี้ยงดูมายังไงให้แบบลูกแรดล่านขนาดนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ โห ก็เถียงไม่ได้นะ <laughs> แต่
จี๊ดเลยใช่ไหมกับเป็น
คือรู้สึกว่าอ่ะด่าเราเราไม่ว่า แต่คือแบบเฮ้ยพ่อแม่เลี้ยงเรามาคือเลี้ยงเรามาดีนะอะไรอย่างเงี้ยแต่คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำอ่ะคือเราทำตัวเองไหมไม่ใช่พ่อแม่มาเกี่ยวอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบก็เลยไม่โอเค แล้วก็ในอีกหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยรอ ถ้าเป็นไปได้ถ้าเจอตัวปุ๊บเดี๋ยวจะให้ดูว่าที่เขาพิมพ์อ่ะมีอะไรบ้างเพราะมันแรงขนาดไหน
อ่าจริงๆมันเป็นคนเดิมๆป่ะหรือว่ายังไง
กี่ลายกี่ลายเออ
ตอนแรก 5 ลายแล้วก็วันที่ไปสอนอปุ๊บ ได้ไปอีก1 ลาย
สลอ 6คน
<laughs> 6 ลายใช่6 ลายใช่ค่ะใช่
แต่มีตัวจี๊ดอยู่
โหจี๊ด2 คนแต่ว่าพอไปสอนอก็ปิดแอคเขาไปเลยก็เลยแบบเอ้าปิดทำไมอ่ะทำไมไม่ด่าต่ออ่ะใช
เพราะแสดง่ว่าเราก็จำได้ว่ามันเป็นคนเดิมๆ เราอยากรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงแอนตี้เราขนาดนี้
เขาคงมีความสุขกับการไม่ชอบหนูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่คือหนูก็คือไม่ได้สนใจอยู่แล้วเพราะว่ามีคนชอบแล้วก็มีคนไม่ชอบเป็นปกติในวงการแล้วก็แบบต่อให้ไม่อยู่ในวงการมันก็เป็นปกติของมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยแต่หนูแค่ไม่โอเคกับทั้งคำพูดแล้วก็บางทีกับการละลานไปถึงเรื่องงานของเราอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการกุข่าวกุเรื่องออกมาให้คนแบบเฮ้ยเชื่อเชื่อเชื่อแล้วก็แบบเอามาด่าเราทั้งที่แบบมันก็ไม่ใช่เรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไมอะไร
อันนี้คือเราเอาเรื่องแน่ๆเลยไม่แบบไม่รับกระเช้าไม่ไกล่เกลี่ย
แล้วทำไมตอนนี้ทำไมอยู่ดีถึงแบบว่าต้องหยุดมาพักแล้วเพราะปกติเขาด่ามาตั้งแต่2 ปีแล้วทำไมตลอดถึง
คือมันต้องมีสักเคสอะค่ะ ไม่งั้นหนูก็คงจะต้องโดนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ แต่ต่อให้มีเคสนี้ออกมาก็ยังคงโดนแต่อย่างน้อยมันคงแบบบรรเทาลงเพลาลงบ้าง แล้วก็ทำให้หลาย ๆ คนเขาที่กำลังจะพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยคิดได้บ้างว่าเอ้ยถ้าทำไปผลมันจะเป็นแบบที่เคยเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นกับเขา ซึ่งก็มีหลาย account ค่ะที่มีแบบว่าทักมาบอกว่าเออหนูขอโทษนะคะหนูอายุ16อย่าเอาเรื่องหนูเลยแบบ ยังเรียนอยู่เลยพ่อแม่ต้องเสียใจเราก็เลยแบบว่าอ้าวเราทำทำไม
อ่า
ตอนทำล่ะ
เราทำทำไมเขาบอกว่าก็หนูเห็นแบบหลายๆคนหลายๆ account เขาสงสัยหนูก็เลยอยากรู้หนูสงสัยก็โทรมาถาม สงสัยก็มาถาม
สงสัยก็ถามที่ดีได้
ใช่แต่นี่คือแบบไปแบบว่าโอ้โหไปลง TikTok ไปแบบว่าโยงนู่นนี่นั่นจนแบบ ปวดหัวก็เลยแบบสักเคสเถอะอะไรอย่างเงี้ย
และที่ลบไปหนีไปนี่ยังตามได้อยู่
ถ้าเจาะ IP อะตามได้ค่ะเพราะว่า Account มันยังคงอยู่แต่มันแค่ล็อก Account เฉย
แต่หลายคนมองว่าการตามหา account ไม่ใช่เรื่องยากเพราะว่าพ่อเราสามารถทำได้
ๆก็
บอสทำได้บอส
รอ
พ่อว่าไงว่าเอายังไงกับเคสนี้เคสอย่างเงี้ย
ทำได้
คือณตอนนี้ค่ะเป็นในสิทธิ์ของหนูที่ปกป้องตัวเองแต่ว่าถ้ามันดำเนินการไปถึงแบบขึ้นศาลอะไรเงี้ยก็ต้องคุยกับทางป๊าป๊าอีกทีว่าจะยังไงแต่คือเรามั่นใจว่ายังไงเราก็ถูกอยู่แล้ว
ในการที่เขาโพสต์ทำติดลบอย่างเงี้ยมันกระทบกับเรื่องหน้าที่การงาน
มันกระทบกับจิตใจมากกว่าค่ะด้วยความที่ว่าพอเราดิ่งอยู่แล้วเนี่ยในเรื่องของการเป็นแบบหลายๆโรคที่มันเกิดขึ้นปุ๊บ พอมีเรื่องดราม่าก็ยิ่งดิ่งลงไปอีกพอมีคนมาด่าหรือมาเห็นมันก็ยิ่งแบบ โหมันคือแบบตึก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 อย่างเงี้ยลงไปเลยเราก็เลยแบบไม่ไหวแล้วโว้ย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแบบสักทีเถอะอะไรก็เลยแบบว่าโอเคคุยกันว่าจะเอายังไงดีขอปกป้องตัวเองบ้างนะอะไรอย่างเงี้ย
เรียกไปกี่เท่าไหร่ครับเป็นจำนวนเงินเพราะที่แล้วตอนบอกไม่เอากระเช้าไม่รับคำขอโทษ
ตามกฎหมายอะค่ะจำคุก1 ปีปรับไม่เกิน200,000 บาทต่อคน
ก็คือให้โทษสูงสุด
ถ้าถึงขึ้นศาลใช่ค่ะก็200,000คน5 คน6 คนก็ได้ล้านกว่าบาทโปะบ้านได้เยอะเยอะอยู่
แล้วตอนนี้เขา
เออ
เออ
ยื่นเรื่องไปถึงไหนแล้วอ่ะ ตอนนี้เขายื่นเรื่องไปถึงไหนแล้วชาล็อต
เจาะ
ที่บอกอัปเดตมาแล้ว
ไซเบอร์ค่ะกำลังเจาะ IP ให้อยู่ค่ะ
แล้วในแง่ของเด็ก16เรายังไงอ่ะที่เขาขอโทษอ่ะ
ก็ปล่อยปล่อย
ให้อภัยไปได้
ให้อภัย
แต่ว่าคนที่
คือไม่ได้อยู่ในหกคนนี้
ไม่ค่ะไม่คือขอโทษก่อน
แล้วถ้าหลังจากข่าวนี้ออกไปแล้วเขาทักมาขอโทษไม่เอาแล้ว
หนูก็ปิดหนูก็ปิดไดเรกหนูเหมือนกัน
หนูหมายไว้แล้วว่าแอคไหนหนูหมายหนู
อ๋อแปลว่าคนนี้คือตัวจี๊ดจริงๆ
ใช
ที่เรารวบรวมหลักฐานมาแบบมันสุด
่
มานานแล้ว
แล้ว
ใช่จริงๆอ่ะมี account หลาย account มากที่หนูอ่ะเจอทั้งตัวแบบหมายถึงว่าเจอเป็นรูปหน้าบุคคลรู้ชื่อรู้ทุกอย่างแต่หนูไม่ตามเพราะหนูรู้สึกว่าโอเคแค่ได้เห็นก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยอย่างน้อยก็อย่ามาละลานหรือว่าอย่ามาแบบเอ้ยถ้าไม่ชอบก็ต่างคนต่างอยู่สิอะไรเออเราก็แบบไม่ได้ทำอะไรให้นะ
อ่า
แสดงว่าหกคนนี้เขาไม่หยุดใช่ไหม
ไม่หยุดค่ะใช่ก่อนดราม่ามีดราม่าก็ไม่หยุดแต่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยแทนแบบเหนื่อยแทนหลายๆคนที่ต้องมาเห็นเวลาเราทำงานแบบจะพิมพ์ปั่นพิมพ์ป่วนแบบ
ป้องแทนเรา
ใช่เราก็เลยแบบว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้ว <laughs> คือทนไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากเจอนะเราก็อยากถามว่าแบบ เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ทำไม
ก็คือเกลียดอะไรฉัน
เขย่าตัวหน่อย
เป็นอะไรพูดสิอ่ะไหนมานั่งพูดกันหน่อยเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เราเป็นนางเอกนะ
ถ้าหลังไปก็
<laughs> คือก็ไม่ถึงขนาดทำร้ายร่างกายหรอกแต่ว่าแค่แบบเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
น้ำเสียงนี้ใช่ไหมเป็นยังไง
เออ แบบ ถ้าสมมติได้เจอก็จะแบบว่าไม่ทราบว่าเกลียดอะไรหนูมากไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะรู้ไงเหตุผลคนเราทำอะไรมันต้องมีเหตุผล
ด่าเรามาตั้ง2 ปีเนาะอยาก
2 ปีนี่ก็ถือว่าเป็นแฟนคลับอยู่นะถ้าตามขนาดนี้เป็นแฟนคลับไหมอะรัก
ตามติดชีวิต
กลับใจมารักทันนะเออก็อย่า
เขากลับใจมา แล้วหนูจะใจอ่อนไหม
จริงๆหนูเป็นคนใจอ่อนพี่แต่ว่า ไม่เอาอ่ะหนู <laughs> ไม่ได้แล้วอ่ะหนูกลัวด้วยอะไรเงี้ยกลัวแบบว่าถ้าเราใจอ่อนเดี๋ยวก็มีอีกเอ้ยด่าไปเถอะเขาก็ใจอ่อนอะไรเงี้ยก็
ก็คือเอาบทอันนี้เป็นบทเรียนให้กับ
ใช่ใช่แล้วก็มีได้ปรึกษากับพี่ๆในวงการบันเทิงหลายคนเขาก็บอกว่าสิ่งที่ทำอ่ะก็ถูกแล้วปกป้องตัวเองบ้างเพราะบางสิ่งบางอย่างอ่ะคนเราเขาไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่เราจะพูดหรือว่าบางทีเราไม่มีสิทธิ์หรือไม่มีโอกาสที่จะได้ออกมาพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันกลายเป็นว่าพอคนไปกุให้มันแบบใหญ่โตปุ๊บอ้าวอยู่เฉยๆแล้วก็เป็นข่าวเลย
อะไร
อะไรบินพันอ่ะใช
แต่ว่านะวันนี้ก็คือมันมีภูมิคุ้มกันแล้ว
่ ระดับหนึ่งค่ะก็ต้องอยู่ให้ได้แล้วก็รับให้ได้แล้วก็ยอมรับแล้วก็เดินต่อเดินหน้าต่อไปค่ะ
ถามเรื่องผลงาน
เอ๊ะแน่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 
อ่ะเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างอาถามวันนั้นถามแล้วมาฟังแล้วดี
ผลงานเพลง
อันเนี้ยที่ร้องมันที่บอกเราจะมีผลงานเพลงด้วยแล้วก็จะมีเพลงในละครนี้ด้วย
ถามได้ถูกวันมากเพราะว่าเพิ่งคุยโปรเจกต์เสร็จพอดี <laughs> เขาก็บอกป๊าป๊าอนุมัติค่ะก็เดี๋ยวรอกันอีกทีว่าจะเป็นแบบเพลงแนวไหนเพลงอะไร ใครเป็นคนทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็มีเดี๋ยวเอาว่ามีดีกว่า
แต่พอวันนี้โปรเจกต์มันเรียบร้อยสรุปแล้วมันจริงจังแค่ไหนในเรื่องนี้นักร้องท่านหนึ่ง
ก็จริงจังในระดับที่ว่า ออกงานเราไม่อาย เพราะว่าเป็นเพลงตัวเอง คือถ้าเพลงตัวเองแล้วยังร้องไม่เพอก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้ก็ยังไม่ได้ฟัง เพราะเราก็เพิ่งรู้ว่าต้องร้องเพลงนะ หูก็ไม่ได้เอามา ก็ไปยืนหน้ามอนิเตอร์แบบ เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ดูสีหน้าทุกคนเขาก็แบบ แฟนคลับเขาก็ไปกับเราแล้วก็โอเคก็ happy ไม่เป็นไร ถ้าร้องเพี้ยนก็นิดๆหน่อยๆนะ อย่าถือสาว่ากันเลยนะคะ เด็กตาดำๆคนนึง
มันยังกดดันอยู่ไหม
เออเพราะคนจับตาเราเรื่องนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
หนูอะไม่อยากร้องเพลงเลย หมดไฟไปแล้วว่าแบบไม่อยากร้องแล้วอ่ะไม่ฉันไม่ได้มีความสุขกับการร้องเพลงเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยเหมือนตอนเมื่อก่อนหนูแบบอ่ะร้องเพลงก็จริงนะแต่เรามีความสุขกับการที่ได้ขึ้นเวทีร้องเพลงโชว์นู่นนี่นั่นแต่พอตอนนี้มันกลายเป็นว่าคนคาดหวังว่าต้องร้องเพราะ หลายคนคาดหวังเราก็เลยแบบไม่มีความสุขกับการร้องเพลงแล้ววันเนี้ยหนูพอขึ้นปุ๊บหนูแบบถ้าเห็นหนูจับใจตัวเองแล้วแบบกลัวมากไม่ทำยังไงดีอะมันมาถึงขนาดนี้แล้วอะไรเงี้ยก็คือ จะอาจจะหยุดร้องเพลงไปสักพักเลยอะค่ะแต่ว่าก็จะเอาเวลาที่หยุดนี่แหละไปแบบไปเรียนเพิ่มถ้ามีเวลานะคะเผื่อบางทีคิวงานอาจจะเยอะอะไรก็ว่าไปแล้วลองดูอีกที
ก็คือติดตามผลงานนักร้องท่านหนึ่งได้เลย
เมื่อไหร่ได้ดูเมื่อไหร่จะได้ฟังเมื่อไหร่
โปรเจกต์นี้เมื่อไหร่เราจะได้เห็นเพลงของชาล็อตเอง
ภายในปีนี้แหละ
กลางปีไหม
เดือนหน้าเลยดีกว่า
ถ้าเร็วสุดก็กลางปีค่ะ
ให้น้องไปเลยไปเรียนก่อนเรียนร้องเพลง
เรียนแล้ว
ไปเรียนเพิ่ม
เฮ้ย
เขาเรียนแล้ว
พี่เขาบอกว่าให้หนูไปเรียนร้องเพลงก่อน
ไม่ใช่เรียนเพิ่มเต
เอิ
มจากที่ดีอยู่แล้วก็ดีไปขึ้นไป
อ
โอเคสบายใจค่ะ
อีก ทันไหมพี่ยังทันอยู่ไหมไม่ฟ้องพี่เนาะ
<laughs>
มี7 account แล้วตอนนี้
เจ็ด account
เจ็ดเขา
7 account แล้ว
โทรศัพท์อยู่ไหนเนี่ย
ตายแล้ว ฉันบล็อกไม่ทันด้วยทำไม่เป็น
โอเค โอเค
ก็เดี๋ยวอาจจะมีเพิ่มเรื่อยๆแหละค่ะไม่ใช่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 ดูหมายถึงว่ามันยังมีเพจนึงที่หนูยัง
เรียนเพิ่ม
อ่า
ไม่ได้เอาเข้าร่วมโครงการนี้
อ๋อคือแจ้งให้ทราบเลยว่าคุณติดในแน่นอน
ใช่แต่ว่ายังทันอยู่เพราะยังไม่ถึง3 เดือน ยังทันอยู่เพราะว่า
ยังได้เข้ารอบใช่ไหม
ใช่ยังต้องได้เข้ารอบเพจนี้เพราะว่าโหแค้นใจมาก
อ่า
แบบว่าแบบเหลือเพจหนึ่งขอบคุณค่ะที่เตือนขอบคุณค่ะ
อ่ะทำไมเพจนี้มันถึงจี้ใจเรา
ก็จุดประเด็นดราม่าขึ้นมาแหละค่ะ ใช่ก็เลยแบบว่า อยู่แถวนี้เหรอ อยู่แถวนี้หรือเปล่า
เพจอะไรวะ
ไม่บอกหลังไมค์
บอกหลังไมค์จะบอกหลังไมค์อยาก
เพราะว่าเห็นเมื่อกี้นี่
ไม่
ไม่ค่ะวิดีโอคอลค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ชาล็อตถ้าชาล็อตไปก่อนเราอีก
วิดีโอคอลค่ะ ที่ไม่มีเพจค่ะ
ก็ สะกิดแล้วอุ๊ย เดี๋ยวหลังไมค์นะ ได้เดี๋ยวหลังไมค์
ไม่แต่พี่อยากรู้ว่าเพจอะไรพี่อยากบอกหลังไมค์
ได้ขอบคุณมากค่ะฝากติดตามละครด้วยนะทุกคนค่ะอย่าไปเสพดราม่าเยอะนะคะใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะ
ทำไมวันนี้